สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดนะคะที่เกิดในช่วงวันที่ 16 ธันวาถึง 15 มกราท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านค่ะ ดาวพระอังคาร ย้ายรอบนี้ ดวงชะตาของท่านจะเป็นไปในทิศทางใดท่านจะโชคดีหรือว่าเกิดความยุ่งยากลำบากเกิดความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะคะถอดใจหวาดระแวงมาเริ่มฟังกันเลยนะคะดาวพระอังคารย้ายในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 2 เมษายน 2569 นะคะเดือนกว่าเลยนะ ดาวพระอังคารนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนบุตรบริวารการเสี่ยงโชคและการเดินทางนะคะสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนเพื่อนสังคมการติดต่อการเดินทาง และจะไปอยู่ในภพเรือนของดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุลมนะคะอันดับแรกนะคะชาว ลัคนาหรือว่าชาวราศีธนูอันดับแรกอยากจะขอเตือนชาวธนูก่อนนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆข้อ 1 ช่วงนี้ อารมณ์ของท่านจะไม่นิ่งอารมณ์แปรปรวนแกว่งไปแกว่งมาอารมณ์สวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหงุดหงิดโมโหง่ายหัวร้อนง่าย ขอให้ท่านระวังและควบคุมอารมณ์ให้ดีๆนะคะ ระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างทั้งคนที่บ้านและที่ทำงานระวังคำพูดที่ท่านพูดออกไปจะทำร้ายจิตใจคนฟังถ้าหงุดหงิดโมโหช่วงนี้ให้ท่านหลีกเลี่ยง ห้ามพูดคุย เวลาที่หงุดหงิดห้ามพูดโดยเฉพาะเวลาที่ท่านอยู่กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าอยู่กับลูกค้าอยู่บนท้องถนนคนในครอบครัวด้วย 2. บางวันท่านจะรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรงเหนื่อยง่าย นะคะบางวันก็ขยันทำไม่หยุดพยายามดูแลตัวเองให้ดีๆ วางภาระสักครู่ถ้าอารมณ์นี้เกิดขึ้นแล้วทำในสิ่งที่ชอบดูหนังฟังเพลงนั่งในที่ที่ลมเย็นๆนะคะริมน้ำก็ได้ศาลาริมน้ำอยู่คนเดียวสักครู่ให้เวลากับตัวเองแล้วท่านจะรู้สึกดีขึ้นพลังบวกจะกลับมานะคะช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยอาจจะเกิดจากสิ่งนี้ก็ได้ที่ทำให้ท่านมีความรู้สึกว่าเหนื่อยนะอะไรเงี้ย ชีพจรลงเท้านะคะชาว ราศีธนู ท่านใดที่เป็นเซลล์ตัวแทนนายหน้า หรือในช่วงระยะเวลานี้ท่านใดที่ค้าขาย ท่านจะมีการเดินทางบ่อย ติดต่อกับลูกค้าคนนั้นคนนี้น่าเจอลูกค้า ถ้าค้าขายช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ขยันนะคะ เปิดตลาดใหม่ๆสมมุติถ้าท่านขายสินค้าตามตลาดนัดขายอาหารตามตลาดนัด ท่านก็จะมีการเปิดตลาดใหม่ๆในช่วงนี้หรือไม่ก็จะมีการทดลองขายเพิ่มช่องทางการขาย ส่งผลให้ท่านค่อนข้างที่จะยุ่ง มีการติดต่อทั้งไปด้วยตัวเองหรือไม่ก็ติดต่อผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ แนะนำนะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ดวงดีนะคะ ให้ท่านนั้นพยายามโปรโมทหรือไม่ก็คือทำยังไงก็ได้ที่ลูกค้าจะเห็นสินค้าของท่าน โดยที่ท่านไม่ต้องลงทุนมาก ท่านจะได้กำไรดีนะคะ ขายสินค้าได้เยอะขึ้นออกบูธได้ก็จะดีนะคะ อย่าอยู่นิ่งๆ อย่าอยู่กับที่ต้องปรับเปลี่ยนช่วงนี้ และท่านจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่ง ชาวธนูช่วงนี้ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ ถึงท่านจะทำเกษตรกรรม ทำสวนนู่นนี่นั่น ช่วงนี้ยุ่งนะคะ บางท่านก็ต้องเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดน ติดต่อกับคนทางไกลจากโลกโซเชียลออนไลน์ หรือไม่ก็เดินทางไปด้วยตัวเอง หรือบางท่านอาจจะยุ่งๆกับงานบางอย่างซึ่งเป็นงานที่ท่านนั้นไม่สามารถเปิดเผยได้ บางท่านนี่ก็จะมีลับลมคมในกับคนรอบข้างนะ แต่เป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่านแหละ ท่านอาจจะยุ่งๆ หรือไม่ก็มันเป็นเรื่องสำคัญไม่สามารถบอกใครได้ มีเคล็ดลับดีๆมาบอกชาว ราศีธนูนะคะ ช่วงนี้ถ้าท่านจะคุยเรื่องสำคัญ อาจจะของานขอโอกาสกับผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวนะคะ ให้ท่านใช้วิธีพูดคุยแบบลับๆนัดคุยกันก็ได้ หรือไม่ก็ เข้าพบแบบตัวต่อตัว อย่าคุยต่อหน้าคนเยอะๆ อย่าคุยเวลาประชุม นะคะ ท่านจะประสบความสำเร็จ ถ้าท่านคุยแบบลับๆ ท่านใดที่กำลัง ช่วงนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ กำลังดำเนินการด้านเอกสาร อาจจะติดขัดมีปัญหาแต่จะสำเร็จในที่สุดนะคะ ถ้าคุยกันต่อหน้าช่วงนี้ ถ้ามีคนเยอะๆ เวลาที่ท่านคุยเรื่องสำคัญ และท่านต้องการคำตอบ คนที่ท่านคุยด้วยเขาจะอึดอัด ไม่สามารถให้คำตอบกับท่านได้นั่นเองนะคะ และต่อมาจะมีคนคอยขัดขวางท่านด้วย ไม่อยากให้ท่านสำเร็จในสิ่งที่ท่านนำเสนอ นะคะ ฉะนั้นคุยแบบลับหลังจะดีที่สุด ระมัดระวังการนัดหมายต่างๆด้วยนะคะ จะมีปัญหาเกิดการติดขัดล่าช้าไม่เป็นไปตามที่ท่านนั้นคาดหวัง ให้ท่านใช้วิธีย้ำคนที่ท่านนัดหมายเรื่อยๆ ตั้งใจช่วงนี้นะคะ ท่านจะต้องย้ำเข้าไปเรื่อยๆ อย่าลืมนัดนะ ต้องมาตรงเวลานะนู่นนี่นั่น แม้แต่ตัวท่านเองด้วยก็ต้องเตรียมตัวให้ดีๆก่อนจะถึงวันนัดนะคะท่านจะต้องเตรียมตัวดีๆระวังเจ็บป่วยระวัง เดินทางช่วงนี้จะมีปัญหามีอุปสรรคให้ท่านใช้วิธีเดินทางก่อนกำหนดเวลานัดตั้งแต่เนิ่นๆอย่าออกกระชั้นชิดและอย่าเชื่อใจคนง่ายอย่าหูเบาช่วงนี้นะคะเพราะอะไรเพราะระวังถูกหลอกถูกโกง ระวังคนหลอกลวงระวังเจอมิจฉาชีพนะคะได้รับข่าวสารอะไรมาท่านจะต้องเช็คให้ดีๆช่วงนี้ท่านเดินทางบ่อยด้วยและต้องขับรถเองหรือใช้รถในการทำงานอยู่แล้วระมัดระวังให้ดีๆรถจะมีปัญหารถเสียต้องซ่อมนะคะเช็ครถให้ดีๆก่อนออกเดินทางเพื่อป้องกันรถมีปัญหานั่นเองค่ะงานของท่านจะได้ไม่เสียหายนะคะ นัดก็จะต้อง คือการนัดหมายก็จะได้ไม่เลทไม่เลื่อนนั่นเองนะคะงานของชาวลัคนาหรือว่าชาวราศีธนูจะประสบความสำเร็จค่ะคาดหวังสิ่งใดจะสมหวังแต่ว่าท่านจะต้องไม่ประมาทในสิ่งที่เตือนนะคะมีงานให้ท่านทำเพิ่มมากขึ้น ในช่วงที่ดาวพระอังคารย้ายรอบนี้ยิ่งขยันยิ่งได้กล้าแข็งขยันให้ทายพระอังคาร และที่สำคัญนะคะพระอังคารก็ถือว่าย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วยนะแต่ท่านจะต้อง พยายามนิดนึงนะคะ และที่สำคัญในช่วงนี้ มีงานให้ท่านทำเพิ่มมากขึ้น ข้อดีก็คือว่าท่านจะรับมือกับงานต่างๆได้ดีจะมีข่าวดีเข้ามาได้รับข่าวจากทางไกลจากต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าโลกโซเชียลออนไลน์ท่านจะได้ทำงานที่อยากทำอะไรก็ตามที่ท่านอยากทำท่านจะได้ทำด้านการเงินช่วงนี้รายรับของท่านเข้ามาดีรายรับของท่านเข้ามาเพิ่มมากขึ้นและท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินมีดวงได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้มีดวงได้เงินพิเศษพิเศษนะคะได้จากงานประจำได้จากการช่วยเหลือได้มาแบบฟลุกๆบางท่านได้เงินจากโลกโซเชียลออนไลน์ได้เงินจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นแต่ไม่เหมาะที่จะให้คนอื่นกู้ยืมเงิน และถ้าใครก็ตามนะคะนัดหมายที่จะคืนเงินกับท่านในช่วงนี้หรือว่าจ่ายค่านั่นค่านี้ให้กับท่านระวังโดนเทระวังเช็คเด้ง ไม่ยอมคืนเงินตามที่ ให้ ตามที่รับปากกับท่านเอาไว้ให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้มากๆและที่สำคัญนะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับยวดยานพาหนะการเดินทางของท่านจะสูงขึ้นท่านจะ รายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัว จะมีรายจ่ายปรับฉับพลันเข้ามาระวังจะมีปากเสียงกับคนรอบข้างเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะข้อดีถ้ามีการไกล่เกลี่ยด้านการเงินท่านจะทำสำเร็จ ศัตรูจะให้โชค ขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ